Mission World News Report brought to you by HP Smart Printer ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี PageWide ประหยัดค่าไฟ ลดต้นทุนให้กับธุรกิจคุณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2020 นะครับวันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด 3 เรื่องนะครับอันแรกเนี่ยมาดูที่ Covid-19 กันก่อนเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตในอิตาลีเนี่ยมากกว่าผู้เสียชีวิตในจีนแล้วนะครับข่าวที่2นะครับเป็นเกี่ยวกับ Brexit นะครับมาอัปเดตเรื่องของ Brexit กันบ้างหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาสักพักนะครับหลังจากที่สหราชอาณาจักรเนี่ยได้ทำการถอนตัวออกมาจากสหภาพยุโรปในวันที่31มกราคมที่ผ่านมา และข่าวสุดท้ายนะครับมาดูเรื่องของ SpaceX นะครับที่เตรียมที่จะส่งนักบินอวกาศชุดแรกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ไปที่ สถานีอวกาศนานาชาตินะครับ ไปที่ข่าวแรกกันก่อนครับ South China Morning Post นะครับรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อในขณะที่นนท์กำลังอัดอยู่เนี่ยอยู่ที่ 233,780 คนนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ย 9,839 คนแล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ย 85,790 คนนะครับ ตอนนี้ในจีนก่อนครับในจีนในวันนี้เนี่ยยังไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มเติมนะครับคือผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ยเป็นศูนย์ติดต่อกัน2วันแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังต่ำที่สุดในรอบ2เดือนอีกด้วยนะครับข้อมูลจากทางการจีนเนี่ยบอกว่า ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา39คนเนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเพียงแค่3คนเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยในจีนผู้ติดเชื้อเนี่ยรวมทั้งหมด 80,967 คนเสียชีวิตแล้วเนี่ย 3,248 คนนะครับซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้ขยับแล้วเนี่ยแต่เชื้อมันก็ยังอยู่ด้านนอกบริเวณนั้นอยู่นะครับและก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดการระบาดขึ้นเป็นรอบที่2นะครับเพราะว่ามนุษย์ก็ยังไม่ได้มีภูมิคุ้มกันกับตัวนี้คือยังไม่ได้มีวัคซีนมาป้องกันนะครับ ยังมีความเป็นไปได้อยู่ว่าอาจจะมีการระบาดระลอกที่2นะครับไปดูที่สหรัฐครับทางสหรัฐเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 14,427 คนนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ย150 คนทางสตีเฟน มนูชินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยได้ออกมากล่าวในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าแผนที่จะทำการส่งเงินให้กับประชาชนชาวอเมริกันทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็ยังกำลังอยู่ในช่วงการเจรจากับผู้นำของแต่ละพรรคนะครับก็คือทั้ง Republican แล้วก็ Democrat นะครับซึ่งคาดว่าจะมีงบประมาณที่ใช้ในมาตรการนี้เนี่ยรวมแล้วทั้งหมด 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยจะแบ่งเป็น2ประเภทครับ อันแรกเนี่ยสำหรับบุคคลธรรมดานะครับจะได้รับ 1,000 ดอลลาร์ต่อคนนะครับแล้วก็ถ้ามีลูกเนี่ยจะได้500ดอลลาร์ต่อคนนะครับซึ่งหมายความว่า เขายกตัวอย่างถ้าเป็นครอบครัว4คนมีพ่อแม่แล้วก็มีลูก2คนนะครับเท่ากับว่าครอบครัวนี้เนี่ยจะได้เงินทั้งหมด 3,000 ดอลลาร์นั่นเองครับ มนูชินยังกล่าวอีกว่าหากว่าสภาคองเกรสลงมติผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาตรการนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จภายใน3สัปดาห์นะครับอยากจะวิเคราะห์ให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับมาตรการการแจกเงินแบบนี้นะครับสำหรับช่วงวิกฤตเนี่ยลองคิดภาพง่ายๆครับเมื่อบริษัทสมมติถ้าบริษัทเนี่ยไม่สามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติรายได้ก็หายไปใช่ไหมครับไม่มีเงินจ่ายพนักงานซึ่งพนักงานแต่ละคนเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วหากว่ารายได้หายไปไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายส่วนตัวทั้งหลายเนี่ยแล้วผู้ที่ให้เช่าบ้านจากที่มีเงินตรงนี้สามารถนำไปจ่ายให้ธนาคารได้เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้พอเป็นแบบนั้นธนาคารพอลูกหนี้ไม่จ่ายเงิน มันก็จะธนาคารก็ล้มเช่นเดียวกันจะเห็นว่ามันเชื่อมกันเป็นระบบถ้ามันมีอันใดหนึ่งล้มลงไปเนี่ยมันจะต่อกันเป็นทอดๆนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าวิกฤตมันมาแค่เดือนเดียวเนี่ยมันอาจจะยังพอรับมือได้แต่ถ้าหากว่ามันมา3เดือน4เดือนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมแล้วก็สร้างผลกระทบขั้นรุนแรงต่อประเทศนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยจึงต้องออกมา ให้มีมาตรการช่วยเหลือให้ระบบเนี่ยมันสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือพูดง่ายๆคือไม่ว่าจะเกิดวิกฤตยังไงเนี่ยคนก็ยังต้องใช้เงินอยู่ดีรัฐบาลก็เลยต้องแจกเงินส่วนนี้ออกมาเพื่อให้คนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อไปตามปกติได้เพื่อให้ระบบเนี่ยมันไม่ได้ล่มสลายลงมานะครับ มาดูที่อิตาลีกันต่อครับผู้ติดเชื้อตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 41,035 คนนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ย 3,405 คนตอนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยได้แซงหน้าจีนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยในวันเดียวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมา 427 รายนะครับ อิตาลีเนี่ยมีประชากรทั้งหมด 60 ล้านคนนะครับถ้าเทียบกับจีนที่มี 1,300 ล้านคนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ถึง 5% แต่ด้วยความที่เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับทำให้ความเสี่ยงของการเสียชีวิตเนี่ยมากกว่านะครับทางรัฐบาลเนี่ยได้ออกมาแนะนำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะครับแล้วก็สั่งล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 25 มีนาคมนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะเลื่อนตัวระยะเวลานี้ออกไปอีกนะครับ ทางนั้นจูเซเป้คอนเต้นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล่าวว่ามาตรการตอนนี้ทุกอย่างต้องเข้มข้นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะการล่มสลายของระบบนะครับหรือว่า the collapse of the system และถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันสูงมากๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ ระบบสาธารณสุขเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับได้นะครับแล้วก็ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ทั้งหมดเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับและยังไม่รวมถึงมุมที่เป็นผลกระทบที่จะส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับธนาคารกลางยุโรปนะครับหรือว่า ECB เนี่ยได้ออกมาตรการฉุกเฉินซึ่งมีงบประมาณทั้งหมด 750,000 ล้านยูโรนะครับเพื่อซื้อตราสารหนี้เอกชนระยะสั้นไม่เกิน 9 เดือนหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสถานการณ์การระบาดของไวรัสนะครับซึ่งนับว่าเป็น มาตรการครั้งใหญ่มากๆนะครับคล้ายๆกับช่วงที่ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยออกมาประกาศลดดอกเบี้ยแล้วก็อัด QE ก่อนหน้านี้เลยนะครับมาดูที่อินเดียกันบ้างครับ นายเรนดราโมดีนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกมาขอร้องให้ประชาชนทั้ง 1,300 ล้านคนเนี่ยให้อยู่ในบ้านนะครับหลีกเลี่ยงการออกมาเจอผู้คนเพื่อลดการระบาดของเชื้อไวรัสให้ได้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ประกาศจำกัดเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับที่จะลงจอดในอินเดียเนี่ยเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับเริ่มต้นในวันที่22มีนาคมนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับ พร้อมกล่าวว่าสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยวิกฤตโคโรนาไวรัสไม่ใช่เรื่องปกติอย่างมากนะครับทางรัฐบาลยังแนะนำว่าให้ออกมาตรการ work from home ทั้งหมดสำหรับบริษัทนะครับแล้วก็ประชาชนที่อายุต่ำกว่า10ปีและมากกว่า65ปีเนี่ยควรจะอยู่ในบ้านเท่านั้นนะครับ อีกที่นึงที่น่าสนใจก็คือที่ไอซ์แลนด์ครับ ไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรประมาณ 364,000 คนนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย330 คนนะครับและรัฐบาลเองก็เตรียมออกมาตรการเข้มข้นที่จะ ตรวจ Covid-19 กับประชากรทุกคนครับใช่ครับทุกคนครับฟังไม่ผิดและที่สำคัญคือรวมถึงคนที่ยังไม่มีอาการใดๆเลยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไอซ์แลนด์ตรวจไปได้แล้วทั้งหมด 3,787 คนนะครับซึ่งตัวเลขดูน้อยใช่ไหมครับแต่เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเมื่อเทียบต่อประชากร1ล้านคนในแต่ละประเทศนะครับเท่ากับว่าไอซ์แลนด์เนี่ยตรวจไปได้แล้ว 14,005 คนถ้าเทียบกับเกาหลีใต้เนี่ยต่อ1ล้านคนเนี่ยเกาหลีใต้ตรวจไปได้ 5,203 คนนะครับอิตาลีได้ 2,478 คนแล้วก็สหราชอาณาจักรเนี่ยได้764คนเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นตัวเลขข้อมูลที่สามารถนำไปพัฒนาต่อได้ในอนาคตสำหรับประเทศที่อาจจะมีประชากรไม่ได้เยอะแบบไอซ์แลนด์นะครับขอปิดท้ายด้วยไทยครับแถลงจากสาธารณสุขวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น50คนนะครับตอนนี้รวมแล้วเนี่ยเป็น322คนประกอบด้วยกลุ่มที่มาจากสนามมวยสถานบันเทิงแล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่ไปทำกิจกรรมทางศาสนาเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็กลุ่มที่ทำงานในสถานที่แออัดนะครับพร้อมขอความร่วมมือคนที่ไปสนามมวยมาในวันที่6มีนาคมที่ผ่านมานะครับให้รายงานตัวกับสาธารณสุขด้วยนะครับไม่ว่าจะมีอาการหรือว่าไม่มีอาการก็ตามนะครับหลักการป้องกันเนี่ยสาธารณสุขยังคงแจ้งเหมือนเดิมนะครับคือให้มี social distancing นะครับคือเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับงดการเดินทางเลี่ยงพื้นที่แออัดและถ้าป่วยเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านเพื่อกักตัวนะครับ นอกจากนี้ยังเตือนผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยให้ระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นให้มากๆนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับถ้าหากว่าติดโรคขึ้นมานะครับตอนนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวด้วยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของ Covid-19 เนี่ยเริ่มที่จะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวันนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ ไปที่ข่าวที่2กันครับมาอัปเดต Brexit กันบ้างครับไม่ได้พูดถึงมาสักพักแล้วสำหรับสถานการณ์ Brexit หลังจากที่สหราชอาณาจักรเนี่ยได้ถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปเป็นที่เรียบร้อยในวันที่31มกราคมที่ผ่านมาในช่วงต้นปีนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงการเจรจาหรือช่วง transition period นะครับที่จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในการจัดการข้อตกลงร่วมกันใหม่ครับ ซึ่งล่าสุดมิเชลบาเนียนะครับซึ่งเป็น Head of EU Brexit Negotiation เนี่ยหรือว่าหัวหน้าฝ่ายเจรจาของ Brexit ของสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับได้ตรวจพบว่าเป็น Covid19 นะครับทำให้การเจรจาเนี่ยก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ข้อสรุปสำหรับการเจรจาในรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เจรจากันในช่วงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับส่วนการเจรจารอบที่2เนี่ยวางแผนที่จะเริ่มต้นในวันพุธที่ผ่านมาแต่ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับเนื่องจากวิกฤตของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีการเสนอไอเดียกันนะครับว่าหรือเราจะประชุมแบบ video conference ไหมแต่สุดท้ายไอเดียนี้เนี่ยก็ต้องคว่ำไปครับเพราะว่าการเจรจาในระดับนี้เนี่ยจำเป็นต้องนั่งประชุมด้วยกันแล้วก็ด้วยสเกลของการประชุมที่มันใหญ่มากๆระดับ200คนนะครับเพราะว่าเวลาประชุมเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาร่วมประชุมกันมากกว่า200คน การประชุมด้วย video conferencing เนี่ยก็เลยไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของสหราชอาณาจักรเนี่ยรายงานว่าระยะเวลาช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะยังคงถึงวันที่31ธันวาคมเช่นเดิมนะครับและไม่จำเป็นต้องขยายเวลาออกไปแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสหภาพยุโรปเนี่ยจะออกมาบอกนะครับว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมันสั้นเกินไปแล้วมันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ และที่สำคัญในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีการระบาดของไวรัสด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยศูนย์กลางกลายเป็นที่ยุโรปไปแล้วนะครับ ทางด้านโดมินิก แรปนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษเนี่ยก็กล่าวว่าเขามั่นใจที่จะทำสิ่งนี้เนี่ยให้สำเร็จนะครับภายในกรอบเวลาก็คือวันที่31ธันวาคมนะครับ และการยืดระยะเวลาออกไปเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลดีกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทางอังกฤษแล้วก็บอริส จอนสันซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้องการที่จะเลื่อนกรอบเวลาออกไปเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะส่งผลให้สหราชอาณาจักรเนี่ยต้องมีการสนับสนุนทางการเงินให้กับสหภาพยุโรปเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเลื่อนกรอบเวลาออกไปอยู่แล้วนะครับซึ่งตามข้อตกลงแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถยื่นขอต่ออายุเวลาช่วงของ transition period หรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านได้สูงสุด2ปีนะครับต้องมาติดตามกันดูว่าการเจรจาเนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับสำหรับ SpaceX นะครับ หลังจากที่พัฒนายานอวกาศมาถึง6ปีนะครับให้กับ NASA นะครับ SpaceX เนี่ยก็ได้กลับสู่เส้นทางที่จะส่งลูกเรืออวกาศเนี่ยไปยังสถานีอวกาศนานาชาติในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับซึ่ง ตามกำหนดการเดิมเนี่ยจะอยู่ในช่วงกลางถึงช่วงปลายเดือนนะครับช่วงวันนี้นะครับแต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของโคโรนาไวรัสที่รุนแรงมากๆโดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยที่ตอนนี้เริ่มพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้นนะครับทำให้ NASA เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเลื่อนภารกิจนี้ออกไปก่อนนะครับถ้าหากว่าในช่วง 2-3 เดือนต่อจากนี้เนี่ยสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับที่สำคัญภารกิจนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆอันหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยครั้งสุดท้ายที่นักบินอวกาศเดินทางเข้าสู่วงโคจรของสหรัฐเนี่ย คือวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2011 นะครับซึ่งนับแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่มีการที่นักบินอวกาศเนี่ยจากของ NASA เนี่ยนะครับที่เดินทางจากสหรัฐนะครับขึ้นไปที่สถานีอวกาศนานาชาติเลยนะครับเพราะว่าเป็นการพึ่งพาทางจรวดของรัสเซียทั้งสิ้นนะครับ มีการประมาณค่าออกมานะครับว่าต้นทุนของที่นั่ง1ที่เนี่ยนะครับในการที่จะเดินทางไปอวกาศเนี่ยมันสูงกว่า70ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย2บริษัทที่กำลังพัฒนาอยู่ก็คือ SpaceX กับ Boeing นะครับซึ่งทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า SpaceX ตอนนี้เนี่ยจะนำอยู่ก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดตัวยานพาหนะ Crew Dragon นะครับซึ่งเป็นยานพาหนะเชิงพาณิชย์ที่จะพาผู้คนเนี่ยไปสู่วงโคจรนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยส่งผลให้บริษัทแล้วก็องค์กรต่างๆทั่วสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นะครับซึ่ง NASA เนี่ยก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยถูกขอร้องให้ทำงาน work from home นะครับยกเว้นคนที่มีภารกิจสำคัญจริงๆนะครับ จึงจะสามารถมาทำงานได้นะครับซึ่งทางด้านจิม บริเซนสไตน์นะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบของ NASA เนี่ยก็กล่าวว่าหน่วยงานเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อนะครับสำหรับภารกิจที่สำคัญนะครับซึ่งรวมถึงภารกิจของ SpaceX ด้วยนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่จะพานักบินอวกาศ2คนนะครับก็คือ Bob Behnken แล้วก็ Doug Hurley นะครับไปยังสถานีอวกาศนานาชาตินะครับและมาตรการสำหรับนักบินอวกาศเนี่ยคือเขาจะต้องถูกกักตัวก่อน2สัปดาห์หรือว่า14วันนะครับก่อนที่จะทำภารกิจคือส่งไปที่อวกาศเนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการติดเชื้อก่อนขึ้นสู่อวกาศนะครับแต่สำหรับภารกิจในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยแม้ว่าโอเคมีความเป็นไปได้ว่ามันจะอาจจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับแต่แน่นอนมันจะส่งผลให้ผู้ที่เข้าไปร่วมเป็นสักขีพยานในการปล่อยยานอวกาศครั้งนี้เนี่ยน้อยลงอย่างแน่นอนนะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยยังสุขภาพแข็งแรงกันแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยก็ขอให้ทำทุกอย่างได้สำเร็จนะครับเรื่องของมาตรการ work from home ในหลายๆบริษัทเนี่ยน่าจะเริ่มแล้วทุกคนก็ค่อยๆปรับตัวนะครับขอให้มีความสุขไปกับช่วงนี้ด้วยแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่เราอาจจะหาความสุขกันได้ยากนิดหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปครับแล้วทุกคนเนี่ยจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ช่องทางการติดตามของ Mission World News Report เนี่ยทุกคนสามารถติดตามได้ทาง YouTube Spotify Apple Podcast Google Podcast SoundCloud แล้วก็ Podbean นะครับช่องทางไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by HP Smart Printer.